ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่343ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด ทว่าขณะกำลังข้ามแม่น้ำจริงทั้งสองคนสังเกตถึงความผิดปกติไปชิงเจวียที่เตรียมบุกกลับไปคุ้มครองไปชิงอวีถูกลอบโจมตีเสียก่อน ม้าของไปชิงเจวียสละชีวิตปกป้องเจ้านายจนตายไปชิงเจวียได้รับบาดเจ็บหนักเขาสั่งให้ไปชิงอวินหนีเอาตัวรอดไปก่อนทว่าไปชิงอวินกลับกล่าวว่าท่านปู่เคยสั่งว่าไม่ว่าจะเกิดอันใดขึ้นบุตรอนุต้องปกป้องบุตรภรรยาเอกในเมื่อพวกเขากลับไปคุ้มครองไปชิงอวีไม่ทันเช่นนั้นไปชิงอวินจึงเลือกเสียสละตนเองเพื่อปกป้องบุตรของภรรยาเอกอย่างพี่ชายเจ็ดไปชิงเจวีย สงครามกระชั้นชิดไปชิงอวินรีบเปลี่ยนเครื่องแต่งกายของไปชิงเจวียเป็นชุดทหารธรรมดาผลักเขาลงไปในแม่น้ำจิงยื้อเวลารอดให้เขา ต่อมาไปชิงเจวียถูกพ่อค้าทาสช่วยชีวิตเอาไว้พ่อค้าทาสเอาของมีค่าที่ติดตัวไปชิงเจวียไปจนหมดสิ้นทว่ายังไม่ถึงกับใจไม้ไส้ระกำเขาหาหมอมารักษาอาการของไปชิงเจวียจึงสามารถช่วยชีวิตไปชิงเจวียเอาไว้ได้ ตอนนั้นไปชิงเจวียอยากหลบหนีกลับไปหนานเจียงอยู่หลายครั้งทว่า ร่างกายของเขาอ่อนแอจนแทบลุกไม่ขึ้นจึงไม่อาจหลบหนีไปได้ จวบจนถึงตอนที่ไปชิงเจวียลงมือช่วยเหลือเด็กสาวคนหนึ่งในตลาดทาสจนถูกเซียวหลงเหยียนช่วยเหลือเอาไว้ เซียวเซียนเซิงเซียวเซียนเซิงพ่อค้าแห่งต้าเว่ยหรือเจ้ากะดวงตาทั้งสองข้างของไปจินจื้อเปล่งประกาย ไปชิงเจวียดูออกว่าไปจินจื้อไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของเซียวหลงเหยียนทว่าเขาก็ไม่ได้เปิดโปงทำเพียงพยักหน้าเล็กน้อย พี่หญิงใหญ่เซียวเซียนเซิงมีบุญคุณต่อตระกูลไปของเรามากจริงๆเจ้ากะเขาช่วยพวกเราไว้ไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วไปจินจื้อนับถือและชื่นชมเซียวหลงเหยียนจากใจจริงกระทั่งยอมรับในตัวพี่เขยใหญ่คนนี้แล้วไปชิงเหยียนไม่ได้กล่าวสิ่งใดหญิงสาวนึกถึงเรื่องปัญหาความอดอยากที่เยี่ยนว่อขึ้นมาได้จึงกล่าวกับไปชิงเจวียปัญหาความอดอยากที่เยี่ยนว่อ พี่เขียนจดหมายให้คนนำไปให้ลุงเสินให้เขาอาศัยโอกาสนี้ส่งคนที่ไว้ใจได้ไปชักนำชาวบ้านอพยพเหล่านั้นไปที่โยหวาเต้าแล้ว เจ้าช่วยรับช่วงต่อด้วย ลุงเสินและแม่ทัพไว้จะหาทางส่งเสบียงเพิ่มเติมไปให้พวกเจ้าเอง พี่หญิงใหญ่ข้าเตรียมพร้อมไว้แล้วขอรับไปชิงเจวียกล่าว กองกำลังมีหลักฐานมาจากชาวบ้านข้าจำได้ดีว่าท่านปู่เคยกล่าวไว้เช่นนี้ ปณิธานของคนทุกรุ่นในตระกูลไปล้วนสลักลึกอยู่ในใจของทายาทตระกูลไปทุกคน ดังนั้นเขารู้ดีว่าพี่หญิงใหญ่กำลังทำสิ่งใดกำลังวางแผนเพื่อสิ่งใดและคาดหวังสิ่งใดในภายภาคหน้าแม้พี่น้องไม่ได้พบหน้ากันทว่าเขารู้ดีว่าควรทำเช่นไร การฝึกทหารที่ภูเขาถงกู่จงซานและไปวัวสิ่งแรกที่ต้องมีคือกำลังคน ทว่าดูเหมือนว่าต้าเยี่ยนก็อยากชักจูงชาวบ้านที่อพยพไปยังต้าเยี่ยนเช่นกัน มีชาวบ้านบางส่วนอพยพเข้าไปที่ต้าเยี่ยนแล้วด้วยขอรับไปชิงเจวียกล่าวให้ไปชิงเหยียนฟังอย่างไม่รีบร้อน เยี่ยนว่าอยู่ใกล้เมืองผิงหยางทว่าก็อยู่ใกล้ต้าเยี่ยนด้วยเช่นกัน ครั้งนี้ต้าเยี่ยนลงทุนไม่น้อยในการให้คนเป่าประกาศชักจูงให้ชาวบ้านในเยี่ยนว่าอพยพไปยังต้าเยี่ยนกล่าวว่าผู้ที่อพยพไปอยู่ต้าเยี่ยนจะได้ใช้กฎหมายใหม่ของต้าเยี่ยนร่วมกับชาวต้าเยี่ยนได้รับที่นาและบ้านหลังใหม่อีกทั้งไม่ต้องจ่ายภาษีถึง3 ปี รูปแบบการปกครองใหม่ของจีโฮแห่งต้าเยี่ยนสนับสนุนการทำนาแบ่งที่ดินให้ชาวบ้านเป็นรายบุคคลทำให้ทุกคนมีที่สำหรับทำนาเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้าน อีกทั้งยังเพิ่มเสบียงให้แก่ต้าเยี่ยนอีกด้วย ตระกูลสูงศักดิ์ของแคว้นอื่นต่างรับรู้เรื่องนี้ดีทว่ามีเพียงชาวบ้านส่วนน้อยเท่านั้นที่รับรู้เรื่องนี้ที่สำคัญต่อให้รู้เรื่องทว่าขอแค่ไม่เดือดร้อนจะมีผู้ใดยอมละทิ้งบ้านเมืองจากไปอยู่ที่อื่นกัน ทว่าบัดนี้เยี่ยนว่าประสบปัญหายากแค้นชาวบ้านต่างล้มตายต้าเยี่ยนยินดียื่นมือเข้าช่วยเหลือชาวบ้านให้มีทางรอดโดยการรับชาวบ้านอพยพไปยังแคว้นต้าเยี่ยน ต่อมาเมื่อชาวบ้านได้ประโยชน์จากการปกครองที่ดีของจีโฮพวกเขาย่อมไม่อยากจากต้าเยี่ยนไปที่อื่นยอมกลายเป็นคนของต้าเยี่ยนอย่างแน่นอน ความจริงชาวบ้านธรรมดาทั่วใต้ล่าไม่ได้หวังสิ่งใดมากขอแค่มีกินมีใช้ก็เพียงพอแล้ว ไปชิงเหยียนเม้มปากแน่นดูเหมือนว่าเซียวหลงเหยียนและต้าเยี่ยนจะรับรู้ข่าวจากเยี่ยนว่าเร็วกว่าต้าจิ้นเสียอีก หญิงสาวเดาว่าที่ชาติที่แล้วนางไม่รับรู้ปัญหาความอดอยากของเยี่ยนว่าเป็นเพราะเรื่องการทุจริตการสอบไม่ถูกเปิดโปงอีกทั้งชาวบ้านอพยพไปยังต้าเยี่ยนอย่างเงียบเชียบไม่ได้ก่อความวุ่นวายใดๆ ทว่า ชาตินี้เรื่องการทุจริตการสอบถูกเปิดโปงต้องการเรื่องสำคัญสักเรื่องมาเบี่ยงเบนความสนใจชาวบ้านไปจากเรื่องนี้เพื่อเปิดโอกาสรอดให้แก่เหวินเจิ้นคังหลี่เม่าจึงยอมเปิดเผยเรื่องนี้ออกมา ข้าเดินทางไปยังหมู่บ้านแถบชายแดนที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักพบสหายกองทัพไปจำนวนไม่น้อยจึงสั่งให้พวกเขาพาชาวบ้านอพยพซ่อนตัวก่อน ตอนนี้ลุงเสินและแม่ทัพไว้กำลังช่วยกันเกณฑ์คนสร้างที่อยู่อาศัยและที่นาทำกินขอรับ สำหรับไปชิงเหยียนแล้วนี่ถือเป็นข่าวดีอย่างหนึ่ง ไปชิงเจวียไม่ได้บอกกับไปชิงเหยียนตรงๆว่าที่เขายังไม่ยอมหยุดตามหาก็เพราะเขาต้องการตามหาสหายที่กระจัดกระจายของกองทัพไปและทายาทตระกูลไปที่อาจมีชีวิตเหลือรอดอยู่คุณชายทั้ง17ของตระกูลไปเขาไม่เชื่อว่านอกจากเขาและไปชิงอวินแล้วจะไม่มีผู้อื่นรอดชีวิตอีก ด้วยความกล้าหาญของกองทัพไปพวกเขาต้องสละชีพของตัวเองเพื่อปกป้องแม่ทัพอย่างพวกเขาไว้แน่นอน ไปชิงเจวียกลับมาคราวนี้เพื่อรายงานกับตระกูลไปว่าเขาปลอดภัยดีทว่าเขาไม่อาจเสี่ยงกลับไปยังจวนไปที่เมืองหลวงได้ เขาจึงอาศัยโอกาสนี้รอเจอกับไปชิงเหียนที่เดินทางมาเยี่ยมผู้เฒ่ากวนยงฉยงเซียนเซิงล่วงหน้าก่อนงานวันเกิดท่าน1 วัน เขารู้ว่าพี่หญิงใหญ่อยู่ในช่วงไว้ทุกข์พรุ่งนี้ย่อมไม่มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของผู้เฒ่ากวนยงฉยงเซียนเซิงทว่าพี่หญิงใหญ่ต้องเดินทางมาหาท่านล่วงหน้า1 วันแน่ หลังจากพบหน้ากันสักพักไปชิงเจวียจึงเดินทางกลับไปยังหนานเจียงเพื่อเตรียมพร้อม แม้ไปชิงเหยียนและไปจินจื้อจะรู้สึกอาวรณ์แต่ทั้งคู่ก็ต้องส่งไปชิงเจวียจากไป แสงแดดยามกลางวันขณะเดินทางกลับเมืองหลวงกำลังแผ่จ้า ไปชิงเหยียนแหวกม่านรถม้าออกมองดูทะเลสาบและธรรมชาติสีเขียวทางนอกหน้าต่างจิตใจค่อยๆสงบลง การกระทำและข่าวสารของเซียวหลงเหยียนรวดเร็วมากนี่คงเป็นข้อดีของการมีกิจการอยู่ทั่วทุกแคว้น กิจการของเซียวหลงเหยียนที่มีอยู่ในทั่วทุกแคว้นคือแหล่งข่าวของต้าเยี่ยน ต้าเยี่ยนมีขุนนางสนับสนุนที่มีสายตากว้างไกลอย่างเซียวหลงเหยียนมีจักรพรรดิอย่างมู่หลงอวีมิน่าเล่าสุดท้ายต้าเยี่ยนจึงกลายเป็นแคว้นที่แข็งแกร่งเหนือแคว้นใดแม้อีก3แคว้นจะร่วมมือกันก็ยังสั่นคลอนต้าเยี่ยนไม่ได้แม้แต่น้อย กลับเป็นการส่งกองกำลังทหารมาให้ต้าเยี่ยนทำลายจนสิ้นซากเสียมากกว่า ไปชิงเหยียนลดม่านลงหลับตาครุ่นคิด สถานการณ์ในใต้ล่าเปลี่ยนไปแล้วไม่รู้ว่าในวันข้างหน้าผู้ใดจะได้ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดนั่น กลุ่มของไปชิงเหยียนกลับไปถึงจวนก็พบกับเย่สือที่กำลังจะจากไปพอดี เย่สือเห็นไปชิงเหยียนลงมาจากรถม้าจึงรีบตะโกนเรียกเซียวหลงเหยียนที่กำลังจะขึ้นไปบนรถม้านายท่านคุณหนูใหญ่ไปกลับมาแล้วขอรับ เซียวหลงเหยียนหันกลับมามองก็เห็นไปชิงเหยียนจับมือของชุนเถาลงมาจากรถม้าชายหนุ่มทำความเคารพหญิงสาว เซียวเซียนเซิงไปจินจื้อดีใจมากที่เห็นเซียวหลงเหยียน เซียวเซียนเซิงไปชิงเหยียนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบเซียวเซียนเซิงเพิ่งออกมาจากจวนข้าหรือเจ้ากะ ขอรับเซียวหลงเหยียนเดินเข้าไปใกล้ไปชิงเหยียนจวินจู่ลืมถุงทรายไว้ที่จวนขององค์รัชทายาทวันนี้เหยียนจึงตั้งใจนำมาคืนจวินจู่ทว่านึกไม่ถึงว่าจวินจู่จะไปที่เขาอันอวี ลำบากเซียวเซียนเซิงแล้วเจ้ากะไปชิงเหยียนก้มศีรษะให้เซียวหลงเหยียนเล็กน้อย เหยียนมาที่นี่เพราะมีเรื่องต้องการให้จวินจู่ช่วยเหลือ เซียวหลงเหยียนมองไปยังไปชิงเหยียนนิ่งใบชาขาวที่เหยียนสั่งให้คนส่งจากซั่วหยางไปยังต้าเหลียงถูกปล้นระหว่างทาง บัดนี้ราชสำนักกำลังวุ่นวายเรื่องปัญหาความอดอยากและเรื่องที่ต้าเหลียงตั้งกองทัพประชิดอยู่ที่ภูเขาหงเชวี องค์รัชทายาทกล่าวว่าคงไม่มีเวลามาจัดการเรื่องโจรป่าเช่นนี้ทว่าการค้าที่ต้าเหลียงของเหยียนกำลังเร่งรีบจะเกิดข้อผิดพลาดไม่ได้ใบชาครั้งนี้มีจำนวนมาก ซั่วหยางคือเมืองเกิดของบรรพบุรุษของจวินจู่ไม่ทราบว่าจวินจู่พอจะมีร้านขายใบชาโบราณที่สืบทอดกันมาหลายชั่วรุ่นแนะนำบ้างหรือไม่ขอรับ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่344ระแวงหลัง ถูกปล้นอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยนึกถึงจี้ถิงอวีขึ้นมาได้หรือว่าถูกจี้ถิงอวีปล้นไปอย่างนั้นหรือ ทว่าคนของเซียวหลงเหยียนมาฝีมือเก่งกาจนักคนที่คุ้มกันสินค้าก็มีจำนวนมากมายเหตุใดจึงถูกจี้ถิงอวีปล้นไปได้นะ ไปชิงเหยียนเงยหน้ามองเซียวหลงเหยียนที่ยิ้มอย่างมีเลสในหญิงสาวเข้าใจความหมายที่ชายหนุ่มต้องการสื่อทันทีเอ่ยถามกลับ แม้บรรพบุรุษตระกูลไปจะอยู่ที่ซั่วหยางทว่าพวกข้าไม่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นเซียวเซียนเซิงเป็นคนฉลาด คงรู้เรื่องนี้ดี ในเมื่อเหยียนมาหาดวินจูเหยียนย่อมมั่นใจว่าเรื่องนี้มีเพียงจวินจูที่จะช่วยเหลือเหยียนได้ เซียวหลงเหยียนขาดก็เหลือแต่กล่าวออกไปตรงๆแล้วว่าเขารับรู้ว่าโจรป่าที่ปล้นเสบียงของเขาไปเหล่านั้นคือคนของไปชิงเหยียน แทนที่จะกล่าวว่าเซียวหลงเหยียนมาเพื่อขอให้นางแนะนำร้านขายใบชาให้ไม่สู้กล่าวว่าเซียวหลงเหยียนมาเพื่อเตือนให้นางคืนสินค้าให้แก่เขา ไปชิงเหยียนไม่ได้กลัวว่าเซียวหลงเหยียนจะรับรู้ว่าโจรป่าคือคนของนางเพราะนางก็ล่วงรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเซียวหลงเหยียนฐานะที่แท้จริงของเขาเช่นเดียวกัน การที่ไปชิงเหยียนให้คนปลอมตัวเป็นโจรป่าไม่ได้ขัดต่อผลประโยชน์ของเซียวหลงเหยียนและต้าเยี่ยนที่สำคัญเซียวหลงเหยียนไม่มีทางเป็นศัตรูกับนางในตอนที่ต้าเยี่ยนยังไม่ได้แข็งแกร่งอยู่เหนือแคว้นอื่นเช่นนี้หรอก สิ่งที่ต้าเยี่ยนต้องทำในตอนนี้คือการสร้างความแข็งแกร่งให้แคว้นของตัวเองในตอนที่สถานการณ์ในใต้ล่ากำลังวุ่นวายเตรียมความพร้อมสำหรับการครอบครองใต้ล่านี้ในวันข้างหน้า ในเมื่อเซียวหลงเหยียนรับรู้แล้ว ไปชิงเหยียนจึงไม่คิดอ้อมค้อมอีก เซียวเซียนเซิงช่างหูตารวดเร็วดีจริงเจ้ากะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกขอรับเหยียนกลับไปซั่วหยางคราวที่แล้วก็เพื่อสำรวจกิจการที่ซั่วหยางและสืบความคืบหน้าเรื่องการปล้นไปชาเหยียนใช้เวลาสืบอยู่นานเช้าวันนี้เพิ่งได้รับข่าวขอรับ ไปจินจื้อได้ยินประโยคสนทนาของไปชิงเหยียนและเซียวหลงเหยียนใจของสาวน้อยกระตุกวูบรู้ทันทีว่าเซียวหลงเหยียนคงสืบรู้แล้วว่าโจรป่าเหล่านั้นคือคนของตระกูลไปเขาจึงมาหาพี่หญิงใหญ่ที่นี่ ทว่าเซียวหลงเหยียนไม่ได้เปิดโปงออกมาตรงๆดังนั้นเขาคงแสร้งทำเป็นไม่รับรู้เรื่องนี้ต่อไปใช่หรือไม่ ที่จริงไปจินจื้อก็ไม่คิดว่าเซียวหลงเหยียนจะเก่งกาจถึงเพียงนี้หากได้คนเช่นนี้มาเป็นเขยของตระกูลไปคงจะดีไม่น้อยเลย เซียวหลงเหยียนมีลูกน้องที่มีความสามารถมากมายทว่านับตั้งแต่สินค้าโดนปล้นเขาเพิ่งได้รับรู้ความจริงในเช้าวันนี้ชายหนุ่มรู้สึกนับถือฝีมือของจี้ถิงอวีลูกน้องของไปชิงเหยียนผู้นี้จริงๆหากไม่ใช่เพราะคนของเขาเคยเห็นจี้ถิงอวีที่หน้าจวนไปรู้สึกนับถือบ่าวผู้ซื่อสัตย์ที่เสียสละนำม้วนไม้ไผ่บันทึกสถานการณ์รบกลับมาจนจำได้ขึ้นใจเช่นนี้ เขาคงนึกไม่ถึงว่าเจวินกัวจวินจูจะมีความเกี่ยวข้องกับโจรป่าเหล่านี้ เพราะรู้ว่าเป็นคนของเจิ้นกัวจวินจู้คนของเขาจึงไม่ได้ลงมือสังหารคนเหล่านั้นอย่างเด็ดขาดทว่ากลับมารายงานให้เซียวหลงเหยียนตัดสินใจแทน รัชทายาทรับรู้นานแล้วว่าสินค้าของเซียวหลงเหยียนถูกปล้นรัชทายาทกล่าวว่าแม้ไม่อาจส่งกองกำลังไปช่วยปรามปรามโจรป่าเหล่านั้นได้ทว่ารัชทายาทสั่งให้ผู้คุมเมืองช่วยหาสินค้ามาคืนเซียวหลงเหยียน เมื่อเช้าวันนี้รับรู้ว่าโจรที่ปล้นสินค้าของเขาไปคือคนของไปชิงเหยียนก่อนเดินทางมาหาหญิงสาวที่จวนเซียวหลงเหยียนไปที่จวนของรัชทายาทมาก่อนแล้วกล่าวว่าจะไม่รบกวนรัชทายาทแล้วเขาอยากให้เจิ้นกัวจวินจู่ช่วยแนะนำร้านชายใบชาที่ซั่วหยางให้เพื่อจะได้กระชับความสัมพันธ์กับหญิงสาวขอร้องรัชทายาทว่าอย่าให้คนของทางการเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ รัชทายาทได้ยินจึงกล่าวหยอกเซียวหลงเหียนว่าถือโอกาสนี้ใกล้ชิดกับสาวงามถึงกับไม่อยากได้สินค้าที่ถูกปะล้นไปคืนแล้วจากนั้นถอนคำสั่งที่ให้ทางการช่วยตามหาสินค้าคืนให้เซียวหลงเหยียน เซียวเซียนเซิงถ่อมตัวเกินไปแล้วเจ้ากะ เซียนเซิงรู้ข่าวปัญหาความอดอยากที่เยี่ยนว่าเร็วกว่าราชสำนักเสียอีกนี่ยังไม่ถือว่าหูตาไวอีกหรือเจ้ากะ ไปชิงเหยียนยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย เซียวหลงเหยียนกำมือเล็กน้อยขนตาหนายาวหรี่แคบลงเล็กน้อยเมื่อเผชิญแดดจ้า ดูเหมือนว่าข่าวสารของจวินจู่ก็รวดเร็วเหมือนกันนะขอรับ พี่หญิงใหญ่อย่ามัวยืนกล่าวกันอยู่ตรงนี้เลยเจ้ากะเชิญเซียวเซียนเซิงเข้าไปดื่มชาในเถิดเจ้ากะดวงตาของไปจินจื้อเป็นประกายคำนับเซียวหลงเหยียน ไม่ทราบว่าเซียวเซียนเซิงมีธุระที่ใดต่อหรือไม่เจ้ากะ เซียวหลงเหยียนไม่ได้ตอบดวงตาสีดำแฝงไปด้วยรอยยิ้มน้อยๆจ้องไปยังไปชิงเหยียนราวกับขอความเห็นหญิงสาวก่อน ไปจินจื้อกล่าวเชื้อเชิญถึงเพียงนี้อีกทั้งไปชิงเหยียนเองก็มีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาความอดอยากที่เยี่ยนว่าที่ต้องการสอบถามเซียวหลงเหยียนด้วยเช่นกัน เชิญเซียวเซียนเซิงเจ้ากะไปชิงเหยียนผายมือเชิญเซียวหลงเหยียน เซียวหลงเหยียนก้มศีรษะให้เล็กน้อยเช่นนั้นเหยียนขอรบกวนด้วย เมื่อเข้ามาด้านในไปชิงเหยียนให้บ่าวนำน้ำชามาให้จากนั้นเอ่ยถามเซียวหลงเหยียน เซียวเซียนเซิงต้องการใบชาเมื่อใดเจ้ากะ เซียวหลงเหยียนตอบ ไม่เกินวันที่20เดือนนี้ขอรับ ไปชิงเหยียนหลุบตาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งมองดูเซียวหลงเหยียนที่กำลังอมยิ้มน้อยๆจากนั้นกล่าวขึ้นเซียวเซียนเซิงอดใจรอได้เลยเจ้ากะไม่ส่งผลกระทบต่อกิจการของเซียวเซียนเซิงแน่นอนเจ้าค่ะ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นขอรับเซียวหลงเหยียนคำนับไปชิงเหยียนไม่ทราบว่าเหยียนจะตอบแทนจวินจูได้อย่างไรขอรับ เซียวเซียนเซิงช่วยบอกข้ามาตามตรงว่ารู้เรื่องปัญหาความอดอยากที่เยี่ยนว่าตั้งแต่เมื่อใดเจ้าคะ ไปชิงเหยียนถาม ต้นปีเซียวหลงเหยียนตอบอย่างไม่ปิดบัง ไปชิงเหยียนมองไปทางไปจินจื้อแวบหนึ่งจากนั้นเอ่ยถามเซียวหลงเหยียนต่อ เซียวเซียนเซิงทราบหรือไม่เจ้าคะว่าต้าเยี่ยนรับชาวบ้านที่อพยพจากเยี่ยนว่าเข้าไปยังแคว้นต้าเยี่ยนตั้งแต่เมื่อใด เซียวหลงเหยียนกล่าวกับไปชิงเหยียนอย่างไม่รีบร้อน ตอนที่เยี่ยนว่ายังเป็นดินแดนของต้าเยี่ยนจีโฮ่ทรงมีรับสั่งให้ผู้มีความรู้เรื่องน้ำเป็นอย่างดีอย่างซือหม่าเยี่ยนสร้างเขื่อนกวางเหอขนาดใหญ่ขึ้นที่นั่น แม้จะทำเพื่อช่วยบรรเทาภัยน้ำท่วมทางฝั่งเหนือของเมืองผิงหยางจากแม่น้ำหนิวเหลียงทว่า ยังสามารถแก้ไขภัยแล้งในเยี่ยนว่าได้ด้วย เยี่ยนว่าอาศัยน้ำในเขื่อนนั่นกลายเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ ไปชิงเหยียนพยักหน้าเล็กน้อย การสร้างเขื่อนใช้ทั้งกำลังทรัพย์และแรงคนจำนวนมาก ซือหม่าเซียนเซิงกังวลว่าภัยน้ำท่วมจะสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาจึงสร้างเขื่อนอย่างใส่ใจและระมัดระวังที่สุด มีเพียงช่วงที่น้ำในแม่น้ำหลิวเหลียงเยอะเท่านั้นเขื่อนกวางเหอจึงจะมีน้ำเต็มเขื่อนทว่าเขื่อนกวางเหอทนทานอยู่ได้เพียง20ปีเท่านั้นหากต้องการให้เขื่อนกวางเหอคงทนอยู่หลายพันปีต้องซ่อมแซมเขื่อนกวางเหออีกครั้งในอีก20ปีข้างหน้า ทว่าเมื่อเยี่ยนว่าตกเป็นดินแดนของต้าเยี่ยนก็ไม่มีผู้ใดกล่าวถึงเรื่องการซ่อมแซมเขื่อนอีกเลย บัดนี้เขื่อนกวางเหอสร้างมา 20 ปีแล้วเดือน 7 ปีที่แล้วเยี่ยนว่าประสบภัยแล้งเจ้าเมืองของเยี่ยนว่าคิดว่าสถานการณ์คงดีขึ้นในปีนี้ทว่าต้าเยี่ยนรู้ดีว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นแต่ต้าเยี่ยนไม่เคยนึกมาก่อนว่าเยี่ยนว่าจะประสบภัยหนาวของหิมะเช่นเดียวกันต้าเยี่ยน น้ำในเขื่อนกวางเหอจากแม่น้ำหนิวเหลียงเต็มล้นเขื่อนเดือน 3 มีฝนตกหนักอีกทั้งเขื่อนกวางเหอไม่ได้เชื่อมต่อกับแม่น้ำภายนอก ย่อมต้องเกิดเป็นอุทกภัยอยู่แล้ว บังเอิญที่ตอนนั้นต้าเยี่ยนยึดหนานเยี่ยนกลับคืนมาได้แล้ว พวกเขามีเสบียงและที่ดินเพียงพอที่จะรับรองผู้อพยพเกิดความคิดเช่นนี้ขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอันใดเซียวหลงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม ไปชิงเหยียนกระจ่างแจ้ง เหยียนทูลองค์รัชทายาทในสิ่งที่ซือหม่าเซียนเซิงเคยกล่าวไว้แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าต้าจิ้นจะสามารถแบ่งกำลังคนมาซ่อมแซมเขื่อนนี้ได้หรือไม่เพราะดูเหมือนว่าต้าเหลียงกับต้าจิ้นใกล้จะทำสงครามกันแล้ว เซียวหลงเหยียนกล่าว ไปชิงเหยียนกำถ้วยชาในมือแน่นเซียวหลงเหยียนไม่ใช่คนที่จะกล่าวสิ่งใดพล่อยๆในเมื่อเขาบอกว่ากำลังจะเกิดสงครามเกรงว่าคงเกิดสงครามขึ้นจริงๆไปชิงเหยียนเงยหน้ามองเซียวหลงเหยียนครุ่นคิดว่าเซียวหลงเหยียนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ เพราะกำลังทหารหลักของต้าเยี่ยนกำลังมุ่งหน้าไปยังหลงตีหากต้าเหลียงและต้าจิ้นทำสงครามกันต้าเยี่ยนจะไม่ต้องระแวงหลัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ